โอเคนะครับเดี๋ยวผมช่อง TU22 X2 อีกเช่นเคยนะครับน้องๆวันนี้ก็อาจจะมาช้านึงนะครับไม่รู้ว่า มาช้าเกินไปหรือเปล่านะแต่เขาแจกโค้ดให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราลองมาใส่ดูแล้วกันนะครับก่อนอื่นเลยนะครับพี่ก็ต้องขอแจกรหัสเมื่อวานนี่นะครับที่พี่ขอไป29ไลค์ใช่ไหมครับโอเคพี่จะขึ้นให้นะครับ โอเคก็รหัสมีประมาณนี้นะครับน้องๆใครได้ไปก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกครับไปใส่โค้ดกันไปขอดูรหัสโค้ดกันนะครับ1910E โอเคครับไปแลกโค้ดกันนะครับหรือว่ามีน้องๆคนไหนไปรับโค้ดมาหรือยังนะครับ อะไรนะ 1910E ใช่ไหมครับโอเคเดี๋ยวพี่จะขึ้นโค้ดตัวใหญ่ให้เหมือนเดิมครับน้องโอเคขออนุญาตแลกครับ ก็โอเคนะครับพี่แลกโค้ดได้59บาทนะครับส่วนน้องคนไหนได้เท่าไหร่ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกพี่ด้วยนะครับ โอเค ก็มีแล้ว59บาทนะครับโอเค ก็คงเล่นกล่องสุ่มเหมือนเดิมนะครับน้องๆก็พี่ชอบสุ่มรหัสนะครับมาแจกให้น้องๆนะครับ โอเค แต่พวกนี้ไปซื้อไปก็โอเคก็ได้รู้ว่ามันได้อะไรนะครับแต่ถ้าเป็นรหัสเนี้ยยังได้มาแบบเราสุ่มเองด้วยเราเห็นด้วยเราก็เอามาแจกให้น้องๆด้วยนะครับโอเคขออนุญาตซื้อเลยแล้วกันนะครับ โอเคครับรหัสก็มีประมาณนี้นะครับน้องๆก็ วันนี้ก็ แจกให้เลยแล้วกันนะครับเป็น2รหัสเลยแล้วกันนะครับก็อันนี้ก็จะไม่เซ็นเซอร์หรือว่าเบอร์อะไรนะครับน้องๆก็ ใครได้ไปก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกนะครับส่วนคนที่ได้รหัสแรกไปก็แบ่งให้คนอื่นด้วยนะครับรหัส2ให้คนอื่นไปนะครับไม่เอาเองนะครับไม่เอาเอง2รหัสนะครับโอเคมีประมาณนี้ครับน้องก็ บัญชีพี่เหลือ20บาทเดี๋ยวพี่จะเอาไว้เติมเล่นรอบหน้าเนาะเอ้ย หรือว่ารอโค้ดพรุ่งนี้ดีวะ รอโค้ดพรุ่งนี้ดีกว่าครับทุกคนนะครับโอเคมีประมาณนี้ครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูหน้าเกมกันดีกว่านะครับเดี๋ยวให้ดูรหัสอีกรอบนึง ปุ๊บ โอเคเดี๋ยวพี่จะขยายให้แล้วกันนะครับโอเคไปดูหน้าเกมดีกว่าครับโอเคไปโอเคนะครับตอนนี้พี่ก็ได้อยู่ในหน้าเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับน้องๆก็ มีหมัด มีผลมืดนะครับมีกีตาร์บุ๊กแล้วก็มีดาบคู่โอเด้งนะครับน้องๆเปิดหาคิไม่เต็มตัวนะครับก็เวลไม่ตันนะครับเงินมี48ล้านนะครับขอเข้าเมนูดูไอเทมครับ ก็มีดาบคู่โอเด้งนะครับน้องแล้วก็เคียวนะครับกีตาร์บุ๊ก แล้วก็ผลแห่งความรักนะครับประมาณนี้นะครับ ขอเข้าไปดูค่าพลังนะครับ อ๋อส่วนใหญ่ เจ้าของเก่าน่าจะเน้นพวกพลังดาบนะครับทุกคน นะครับพวกผลปีศาจอะไรก็เวล1เองครับส่วนใหญ่เขาเน้นไปทางดาบครับขอดู skill นะครับ โอเคหมัดครบทุก skill นะครับ ผลมืด skill ตื่นแค่ skill Z เองนะครับ กีตาร์บุ๊กอะโอ้โหกีตาร์บุ๊กไม่ตื่นสัก skill แล้วทุกคนเอาไปปั้นกันเอาเองนะครับน้องๆ <laughs> เพราะพี่ซื้อมาพี่ก็ไม่ค่อยได้เล่นอยู่แล้วนะครับ ดาบคู่เด้งอะโอเคดาบคู่เด้งตื่น skill นะครับ โอเคครับน้องๆก็วันนี้มีประมาณนี้นะครับก็พี่มาบอกว่าแจกโค้ดนะครับอาจจะมาช้านะครับแต่ว่าโค้ดยังใส่ได้อยู่นะครับน้องโค้ดยังใส่ได้อยู่นะครับก็รีบไปใส่กันนะทุกคนโอเคมีประมาณนี้นะทุกคนสำหรับวันนี้พี่ต้องขอตัวลาก่อนนะน้องส่วนใครอยากใช้โค้ดนะครับเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ร้านให้เหมือนเดิมเข้าไปใต้คลิปนะครับในคอมเมนต์พี่ก็จะใส่ไว้ให้แล้วกันนะครับก็สุ่มให้ดูเป็นแนวทางนะครับโอเคแล้ว น้องๆก็ไปคิดกันเอาเองนะครับก็ มาแจกโค้ดให้แต่ละวันนะครับพี่ก็ รอครับรอเขาแจกโค้ดแต่ละวันนะครับเพื่อที่จะทำคลิปแจกให้น้องครับว่าเขาแจกโค้ดอะไรหรือว่าอะไรประมาณนี้ครับโอเคมีประมาณนี้นะครับน้องๆก็สำหรับ ID นี้ใครได้ไปก็เอาไปปั้นกันเอาเองนะครับน้องๆก็ถือว่า ไม่รู้ว่าคุ้มไม่คุ้มนะครับแต่ก็แจกให้น้องๆเหมือนเช่นเคยนะครับโอเคมีประมาณนี้นะครับก็อย่าลืมแชร์โค้ดกันนะครับลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปพี่นะครับแล้วก็ในคอมเมนต์นะครับโอเคมีประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้นะครับก็พี่ต้องขอตัวลาก่อนนะครับน้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พี่ด้วยครับสำหรับวันนี้พี่ไปละบ๊ายบายจุ๊บๆ